าเงินค้าขายเพื่อจะเอาเงินนั้นมารักษาผู้เป็นแม่ของเจ้านิรันดร์และสำหรับฉากนี้พบกับดาวร้ายตัวเล็กๆน้องก้อนเมฆธนกร สายเลือดขององค์หญิงฉัตรวิไล และพญาพาโล พบบทบาทการแสดงของดาวร้ายวัยรุ่น น้องก้อนเมฆธนกรครับ
สวัสดีด้วยนะครับผม ไอ้ดาวร้ายก่อนสิง นี่ไอ้สิงก่อนสดนี่ออกมา ยืนสอนละก่อนสิง อาเฮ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  จ้าเอิงเอิงเอ้ยจ้าเอิงเอิงเอ้ย เฮ้ยเฮ้ยดิเฮ้ย ไอ้ฉันดาวร้ายน้องเมฆไหว้แม่เลยจ้ะ ถ้าเมฆเห็นใครทำปากขมุกขมิบนะเดี๋ยวจะลงไปตบแต่ตบด้วยปลายจมูกนะดูแล้วหลายเท้าซะเหลือเกิน ไม่มีรางวัลไม่เป็นไรแม่เพราะบ้านฉันมีฐานะ จนนะแม่ไม่ได้รวยหรอกทุกวันนี้ยังขายของกินอยู่เลย ไอ้ดาวร้ายก่อนสิงอันนี้ไอ้สิงก่อนสดนี่ออกมา ยืนสนละก่อนสิงไอ้ดาวร้ายรู้น้องนี่สมองก็นิ่งนี่เรื่องก่อนสิไม่มีกิ้งเคเก นี่ลีลาลูกเล่นไอ้เมฆก็เน้นตลอดนี่บางครั้งไม่รอดรอแล่ นี่เลยนะพาดขึ้นมาถูกด่าเจ็บไอ้ดาวร้ายจอแจกันละเจ นี่พอตัวโกงมันแล้วออกพวกแกก็ไม่แลเหลียวบางคนลูกกันไปเยี่ยวไม่อยู่เพราะพระเอกมันออกพวกแกก็กลับมาดูให้โกงโหดหูฮาละเฮ นี่หากเห็นใครกันแกล้งนี่สาบแช่งตัวโกงนี่หากเห็นใครกันแกล้งสาบแช่งตัวโกง สาธุนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะเพียง นี่สาธุให้แม่ มาลงลิเกลิเกเยอะขอบคุณนะครับ คนดีมันย่อมแก่ขายคนจังไรมันย่อมแก่ตัวคนดีมันชอบทำคนละยำมันชอบติหนึ่งในนั้นก็รวมชั้นฟ้าคำรามคนนี้ด้วยไงแม่ ทุกวันนี้น้อยเนื้อต่ำใจ เป็นราชโอรสฝ่ายซ้าย ส่วนฉันเนี่ยก็ไม่ชอบขี้หน้าโอราชโอรสฝ่ายขวาสักเท่าไหร่หรอกแม่ มีชื่อว่าฟ้าน้อยนเรศทุกวันนี้มีพ่อชื่อพ่อเทพนรินทร์แต่วันนี้เสด็จพ่อเทพนรินทร์ให้ขึ้นเฝ้าไม่รู้ว่ามีเรื่องอะไรเดี๋ยววันนี้จะขึ้นหน้าท้องพระโรงไปหาเสด็จพ่อกันเลยดีกว่า เกิดเป็นตัวโกงหน้าโรงต้องเหลี่ยมต้องโหดบานเข้าเลือนยศเพื่อดูเขาว่าโหดชิบหายแม่แม่คว้าป้าข่าวของบินมามากมายพวกแกดูไหมอะไร เสี้ยนหมาของยายคนนั้นตะบันละของยายคนนี้แม่ครัวโบกมือใหญ่ๆจะให้อะไรเหรอนี่ว่าให้แม่ให้สักกระเบือ